โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราพบอยู่กันเอ้ย อยู่กันในเกม Lost in Blue เออก็เป็นเกมที่เหมือนตกจากเครื่องบินนะ มันเกมลับอะ เกมลับที่มันมันตกจากเครื่องบินแต่อันนี้มันอยู่ในอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งอะเออนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอมันโหลดอะไรเหนื่อย อืม ปฏิเสธ เพราะผมเคยแอบเล่นแล้ว ผมเคยแอบเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ก็มันมันสอนทุกอย่างเลย คือมันจะเป็น quest นะ นะ อ่า เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวเสียงนิดนึงโอเค รอมันโหลดไปนะเก้าสิบแปดแล้ว ก็สำหรับเกมนี้ก็ ศูนย์จุดเก้าแปด กิกนะ นี่นะ อยู่บนเครื่องบิน แล้วมันก็หล่น นะผมขออนุญาตข้ามแล้วกัน นะ ขออนุญาตข้ามแล้วกัน อันนี้อ้าวทำไม lag เออ ช่วงนี้ทำไมมันถึง lag ผมยังงงเลยนะ โอเค อันนี้มันจะให้เราเลือกตัวละครนะ ว่าเราจะเป็นตัวละครไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวละครนี้กัน โอเค แล้วก็ อ่ะมันก็ฟื้นขึ้นมานะ แล้วนี่เดี๋ยวมันจะสอนทุกอย่างเลย โอเค อ่ะ ให้หยิบ อ่ะ แล้วมันก็ เดินมา มันก็ไปเก็บของนะ โอเค เราได้มาผ้าก๊อซทั่วไป โอเค เราก็ต้องนำออกเข้าออกมานะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องใช้ โอเค เพื่อเติมแผลนะ พอดีแผลเต็มตัวเลย โอเค เก็บมา อ่ะ อยู่ในกระเป๋า แล้วก็เราจะมากิน กิน อ่า อะไรนะ มะพร้าว เออ มะพร้าว โอเค แล้วก็เก็บของในกล่องอีก เราจะได้อะไรอีกเนี่ย คริสตัลนะ โอเคนำออกมาให้หมดเลย ได้มาห้าคริสตัลนะผม แล้วก็เก็บของอีก อันนี้ได้ไปแล้ว อะไรไม้พายอ่ะ อุ้ย อะไร อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้ย มันเป็นนี่ อะไรอยู่ดีมันสั่นมา ผัก เราต้องกดผักนะ โอเค ผักเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ ตีด้วยนะ ด้าม ด้ามนี้เลย ด้ามไม้พาย โอเค นั่นแหละ ตีด้วยด้ามไม้พายเสร็จแล้ว คือไม่ได้สอนมามันก็เล่นง่ายอยู่นะ อันนี้เจออะไร โอ้ย ซอมบี้ ไอ้ซอม พวกสัตว์ประหลาดนะ ขออนุญาตกดข้าม มาดิ มาดิ นี่ นี่ไง ไม่ฟาดเต็มหัวเลย นี่ มาดิ มาดิ นี่ สิบลงหนึ่งยังเอาผมไม่ลง เอ้า ไม้พายหัก ไม้พายชำรุด อ๋อ ตัวนี้ อะไร ปั้ง ยังไง คือมีคนมาช่วยเรา ก็คือผู้หญิงคนนี้ โอเค นั่นคืออะไร อ๋อ ให้มันให้เรารับของนะ พูดคุย อันนี้เลื่อนๆไป อ่ะ เราต้องพูดคุยมาก คนนี้ชื่อเจนนะ อ้าว โอเคอ่ะ แล้วเขาก็อะไร ปืนเหรอ อ๋อ เลื่อย เลื่อย อ๋อ นี่ให้มาฟันซอมบี้ โอเค มาดิ มาดิ ซอมบี้ตัวไหนผมก็ไม่กลัวหรอกครับ นี่ กดไปรัวๆเลย อันนี้ก็คือกราฟิกเขาดีมากเลยนะ เออ ภาพเขาสวยจริง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องเดินออกข้างนอก เอ้า พี่เจน โอเค อ่ะ อ่า ข้ามไปเลย แล้วนี่ต่อไปมันให้เราทำอะไร เก็บของเลย โอเค อ๋อ ให้เราไปซ่อมรั้วเนี่ยว่ะ เอ้ย ซ่อม เป็นรั้วไฟฟ้าแรงสูง แล้วก็ นี่เขาก็ให้เราไปคุยกับคุณเจน อันนี้เราทำอะไร เอ้ย โอ้โห ปืนมาดิ มาดิ มาดิยิงเลยยิงแม่งไง ยิงไหม โอ้โหมันโคตรมันผมบอกเลย ยิงได้ยิงไหม นั่นแหละ นี่ไอตัวใหญ่นี่ ผมก็ไม่หวั่นหรอกมาดิตัวใหญ่ขนาดไหนเองวะพวกมึงมาดิเอายิงหมดเลย หมดไหมมาดิ มาดิ ตายหาแล้วโอ้โคตรชิล ตอนนี้เราเลเวลสี่แล้ว ข้ามไปข้ามไป อ่ะเก็บไม้ก่อนเผื่ออะไรเผื่อเราจะเอาไปทำอะไรได้ โอเคเอ้าไม่เก็บไม้เราโอเคเก็บแล้ว แล้วมันให้เราไปทำอะไรให้เราคุยกับคุณเจนเนาะอ๋ออันนี้พักผ่อนหมดไปแล้วครับกับวันที่หนึ่ง ชิวจัด แล้วต่อไปมันให้เราทำอะไร แล้วมันก็ให้เราคุยกับคุณเจน อ่ะฮะ ได้อะไรมาได้ขวาน ให้เราตัดไม้ใช่ไหมให้เราตัดไม้ อ๋อเอาให้กูมาฟาดอีกตรงนี้ โอเค อะไรมาให้ทำอะไร อ๋อให้มาฟาดตรงนี้ อ๋อ อ่าปลดล็อกสุดครับ แล้วก็เข้ามานี้อ๋อ แจ้งเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ไม่งั้นมึงจะให้กูทำอะไรอะ เราต้องกดตามผมลืมเอา ชื่อเสื้อ อ่ะฮะแล้วก็ ไงต่อ ให้เราไปไหนหยิบของ อืม แล้วได้เลยเศษผ้าโอเคนำออกมาให้หมดเลย อ่าให้เราครับเห็นไหมมันจะสอนทุกขั้นตอนกางเกงนะกางเกง ชวับไม่ ได้มาแล้วกางเกง อันนี้ เอ้ย ไอ้ห่านี่ ขาขาดมึงยังจะห้าวอีกเนาะ อืมขาขาดมึงยังห้าวอีกอ๋อ ไปที่กระเป๋า อันนี้อะไร เอาใช่นี้ อ่า ใช้เอาเป็นยารักษาเพิ่มเลือดเรานะ อันนี้เราไปครับเดี๋ยวเอาของไปเก็บ อ๋ออ๋อมันให้เราเอาของไปเก็บ แล้วก็ไปหาคุณเจน อ่าฮะ เราก็จะได้อะไรอ๋อแล้วเราก็ครับขวานนี่ขวานหินครับไปเลยมาแล้วมันจะย่อไหมอ่ะ เก็บไม้ก่อนโอเค แล้วถ้ากูถือนี่มันคืออะไรมันคือขวานไหมสัส อ๋อยังไม่ได้ครับโทษทีโทษทีอ่ะครับเอากำลังครับ โอเคเอาไปเก็บผมถือผิด นี่ตัดได้ละตัดไป โอเคล้มแล้วต่อไปก็ตัดอีกหนึ่งต้นนี่คือต้นอะไรต้นกล้วยเหรอ อ๋อให้เราไปตรงนี้ สิ่งปลูกสร้าง มันให้เราไปสิ่งปลูกสร้าง ให้เราไปสร้างไหนสิ่งปลูกสร้าง อ่าฮะ แล้วผมจะวางไว้ไหนดี วางมา นี่แหละ วางไว้งี้แหละ โอเค แล้วก็ โต๊ะช่างไม้ ผลิต อ่ะ แล้วกดตรงนี้ อ่ะ ฟรี รวบรวม อือฮึ แล้วยังไงต่อ ให้เราไปไหนต่อ แล้วก็มาตรงจุดนี้ กดครับ สิ่งปลูกสร้าง ที่เก็บน้ำฝนนะ วางตรงไหนดี อืม เดี๋ยวแป๊บนึงหาที่ก่อน อ่ะ วางไว้งี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ไปไหนอีกอะ ผลิต ทำทั้งหมดให้เสร็จ รวบรวม โอเค กดที่กระเป๋า เราคือได้น้ำแล้ว แล้วก็ใช้ โอ้ เราจะกินน้ำได้ นี่กำลังกินน้ำนะ โอเค แล้วก็ทำไงต่อ รับ รับของใช่ไหม ใช่ รับของ โอ้ รับสามอย่างเลย เป็นไง ไปที่ไหน อ๋อ ไปตรงนี้ กดสิ่งปลูกสร้างอีกแล้ว อะไร อุปกรณ์ ฝึกฝน อ่ะ วางไว้เงี้ย อืม โอเค quest เสร็จแล้ว อืม ทุบๆไป เอ้ย ใช้งาน คืออะไรอ่ะ ให้ทำอะไร เนี่ย มันให้เรารับ quest อ่ะฮะ มันสองรับไม่หมดเลย โอเค ให้เราไปไหนอ่ะ อุปกรณ์ อ่ะ อ่ะ ตี แล้วก็ อ่ะ กดอันนี้ อัปเกรด โอเค โอ้ย แหลกแหลก อ่ะฮะ แล้วก็ ให้เราไปไหนต่อ อ่า สิ่งปลูกสร้างอีกแล้ว แท่งจัดเก็บ แก่น แก่น แก่นสารอะไรสักอย่างเนี่ย เอาวางไป อ่าฮะ ได้มาแล้ว อ่า แล้วก็รับของ อ่า เอาไป อ่า ทำไงต่อ กดที่กระเป๋า ขวาน อัปเกรด อัปเกรดดิ อ๋อ มันจะเสริมพลังให้เราใช่ไหม แต่ยังเป็นค้อนหินอยู่นะ โอเค skill ลดใช้ อืม อันนี้เราทำอะไรต่อ โอเค อ๋อ นี่เป็น เอ่อ ค้อนหนัก เป็นเหมือน skill อะไรสักอย่างนะ โอเค อันนี้เรามาคุยกับคุณเจน อ่ะฮะ โอ้ ได้ยังได้ยาอะไรมาอีก เอ้ย ตัวอะไรมา เฮ้ย ตัวอะไรมา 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 ตายหาไป เฮ้ย มีตัวบุก เอาดี อืม ตี อะไรคือตีข้ามไม่ได้เลย ฟาดแม่ง ไปไหนต่อ อย่าบอกให้เราไปคุยกับคุณเจน นั่นไง โอเค อืม เอา สร้างเป็นอะไรค้อนหนัก อืม เป็น skill อันนี้ สร้าง กดเข้าไป อัปเกรดได้ด้วย อืม โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยละกัน ก็คือเราพัฒนามาได้เยอะแหละ อืมแล้วแต่ก่อนจบคลิปก็เดี๋ยวต้องกำจัดอะไรอ่ะ ผีปอบเหรอ เนี่ยเหรอผีปอบ อืม ผีปอบเหรอ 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 มาดิ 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 โอเค อ๋อ มันมีแต่ skill โอ้กำลัง cooldown ฟาดไปฟาดไป โอ้โห โอเค แล้วก็ทำอะไรต่อ โอเค ปล่อยไปอย่างนี้ก่อน โอเคครับ ก็ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย